สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับผมเจอเจอกันนะครับกับพี่น้องชาวเครื่องเสียง นะครับพี่น้อง ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกทุกท่านเด้อนะครับ เพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ Facebook นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเจอกันวันนี้นะครับช่วงค่ำๆนะครับของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับหลายวันที่ไม่ได้อัปเดตสินค้านะครับให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกัน นะครับวันนี้ก็มีสินค้านะครับเข้ามานะครับนิดหน่อยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp หรือว่าจะเป็นเครื่องปรุง นะครับใครสนใจตัวไหนนะครับแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับแอดไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับสายตรงก็เหมือนกันเลยนะครับเบอร์นี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะนะครับช่วงนี้นะครับก็ของก็อาจจะนานๆนะครับได้ อัปเดตให้กับพี่น้องเราได้ รับชมกันทีหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าของหายากมากช่วงนี้พี่น้อง <laughs> นะครับ อ่ะนะครับเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับวันนี้เรามีสินค้าเป็น Power Amp เอ็น พี อี รุ่น เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับตัวนี้สภาพสวยมาก นะครับเดิมๆนะครับนี่ครับฝานี่ยังสีเดิมด้วยพี่น้องนะครับนี่ครับฝายังสวยๆเลย นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับผมขับดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับชนิดละสองดอกนะครับไม่แนะนำให้ขับเกินกว่านี้นะครับถ้าเกินกว่านี้ นะครับอาจจะทำให้มีควันออกตูดได้นะครับ <laughs> นะครับการใช้งานปกติดีแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่สภาพสวยมากนะครับราคาแท่นละ สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องสมาชิกท่านใดที่นะครับสนใจอยากจะรับแบบไหนนะครับก็แจ้งมาได้เลยนะครับแต่ปลายทางนะครับเราขออนุญาตนะครับเก็บในส่วนของค่ามัดจำ ในส่วนของค่าส่งในส่วนของปลายสองร้อยห้าสิบ บาทเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันนะครับที่เผื่อลูกค้าอาจจะ ไม่ได้รับของนะครับถ้าไม่ได้รับของตีกลับมานี่ผมรับค่าส่งเต็มๆเลยสองเท่านะครับเพราะว่าค่าส่งเก็บปลายทางนี่มันแพงกว่าค่าส่งปกติพี่น้องนะครับเข้าใจกันนะครับผมอ่ะนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะใครที่ต้องการสนใจนะครับในแบรนด์ของ เอ็น พี อี นะครับแบรนด์นี้ไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องของความทนทาน แล้วก็ในเรื่องของน้ำเสียงนะครับพี่น้องครับลองให้ชมเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Channel A Channel B นะครับปกติดีทั้งสอง Channel นะครับขยับมาที่นะครับชุดเครื่องปรุงนะครับใครที่ยังไม่มี อี คิว ที่ยังไม่มีคอสนะครับ นี่ดูเลยนะครับวันนี้เราคัดสรรมานะครับตั้งแต่แบรนด์คุณภาพล้วนๆเลยนะครับเริ่มต้นจากชิ้นที่หนึ่งกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น อี คิว นะครับจากค่าย เอ็น ที เอส นะครับเป็นคอร์สสองทางนะครับรุ่น สอง สาม สี่ เอ็กซ์ เอส นะครับด้านหลัง จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หมดเลยนะครับนี่ นะครับจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หมดแบบนี้เลยเด้อ นะครับพี่น้องนี่นะครับจะเป็นรุ่นใหม่กันหมดแล้วนะครับเสียงดีแน่นอนครับค่ายนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอ็น ที เอส นะครับมือแรกนี่เกือบ สามพัน เลยนะครับตัวนี้ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเล่นได้ทั้งระบบสามทาง แล้วก็เล่นได้ทั้งระบบสองทางนะครับเลือกใช้งานได้เลยนะครับมีสวิตช์ด้านหลังนะครับให้กดนะครับเมื่อเราเลือกใช้ในการเล่นสองทางนะครับพี่น้องเหมือนกันนะครับคอร์สนะครับตัวนี้ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับสองทางเล่นได้สามทางเล่นได้นะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่งนะครับสำหรับ Pro Eurotech นะครับแล้วก็ เอ็น ที เอส นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งเหมือนกันนะครับชอบแบรนด์ไหนส่วนตัวนะครับสั่งจองได้นะครับบอกเลยว่านะครับแต่ละค่ายนะครับดีๆนะครับคัดคัดมาคุณภาพเน้นๆเลยวันนี้นะครับมาขยับมาที่ อี คิว นะครับ อี คิว ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่สำคัญ นะครับที่จะทำให้ระบบเสียงนะครับออกมาดีนะครับตัดในส่วนที่เกินเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านเบสนะครับย่านเบสย่านแหลมนะครับอ่าไม่พอก็เติมใส่นะครับอ่าเกินยังไงก็กดลง นะครับนี่ อี คิว นะครับ Modify นะครับแรกๆนี่ตัวนี้มัน หกพัน กว่าบาทได้พี่น้อง นะครับถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับอ่าแบรนด์ใกล้ๆเคียงกันนะครับรุ่น สอง สอง สาม หนึ่ง เอส นะครับตัวนี้นะครับมีคอมเพรสเซอร์ในตัว นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้ราคา สองพัน สองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับสนใจติดต่อได้นะครับขยับลงมานะครับเป็นในส่วนของ เอ็น ที เอส นะครับรุ่น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็น ที เอส หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้จะไม่มีคอมเพรสเซอร์นะครับแต่นะครับคุณภาพดีเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับนี่นะครับมีสองตัวด้วยกันนะครับ เป็นสไลด์ยาวเหมือนกันได้พี่น้องนะครับนี่เป็นสไลด์ยาวเหมือนกัน นะครับ มันกี่ก้านนะนี่คือสามสิบเอ็ดก้านป่ะ <laughs> นะครับราคานะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับมือแรกนี่แพงมากนะครับพวกนี้นะครับ เอ็น ที เอส นะครับแล้วก็ เอ็น ที เอส ตัวกลางนี่นะครับจะเป็น สองสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งจะมีคอมเพรสเซอร์อ่าในตัวเหมือนกันกับ Modify นะครับตัวนี้ก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับอ่ะใครสนใจตัวไหนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ก่อนเลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับสายสัญญาณมาตรฐานนะครับยาวหนึ่งยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับพร้อมหัวใหม่ นะครับนี่เป็นหัวใหม่เลยพี่น้องไม่ใช่ของมือสองนะครับเป็นสายใหม่เลยนะครับเส้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับค่าจัดส่งสามสิบบาททั่วไทยนะครับค่าจัดส่งสามสิบบาททั่วไทยเอาสี่เส้นก็ส่งสามสิบบาทพี่น้องเอาห้าเส้นก็ส่งสามสิบบาทเหมือนเดิมนะครับในส่วนของสายสัญญาณเด้อนะครับ ตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงก็ยังมีนะครับ พี เอส สิบสอง นะครับนี่ พี เอส สิบสอง ของใหม่นะเดี๋ยวผมเอาตู้มาให้ดูดีกว่าเนาะนะครับปกติแล้วตู้ลำโพงมันจะใส่เพจหลังด้วยได้พี่น้องนะครับแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ นะครับจะมีเพจหลังแถมไปให้ด้วยเลย นะครับใส่ละคือยกมาได้ละ อึ๊บเออนะครับ ตู้สวยมากนะครับอ่า ตู้ลำโพง พี เอส สิบสอง นะครับ อืดมันจะมีตีนยางรองด้วยพี่น้องนี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับตู้ลำโพงนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ด้านหลังไอ้ด้านข้างจะมีหูจับแบบนี้นะครับข้างหน้าจะเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย นะครับ นี่เลยนะครับบางตู้ที่ผมส่งไปให้ลูกค้านะครับผมลืมติดโลโก้ไปต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะครับลูกค้าเก่าที่สั่งจองไปแล้วนะครับแหลมสามารถใส่ได้ทั้งตองแปดแล้วก็ ปากแปดคูณแปดนะครับใส่ได้นี่พี่น้องนี่นะครับ สวยมากครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับสีระเบิด นะครับหูจับด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเราจะใส่เพจหลังไปให้ด้วย นะครับใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจ นะครับติดต่อสอบถามได้เลยเด้อนะครับตู้ เจ บินนะครับ พี เอส ไอ้ตู้ตู้ เจ บินนะครับซับเบสสิบห้านิ้วนะครับ เจ บินนะครับมีของนะครับของยังมีนะครับใบละ หนึ่งพัน ห้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เจ บินนะครับนะใครที่ อยากดูรูปภาพเต็มๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าได้นะครับมี เพจหลังให้นะครับมีหูจับไม้ให้นะครับมีตะแกรงหกเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย นะครับอ่ะไม่ได้แกะต้องขออภัยด้วยนะครับไม้อัดยี่สิบมิลได้พี่น้องนี่ นะครับไม้อัดยี่สิบมิลเลยนะครับอ่ะชอบตัวไหนนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับต้องขออภัยด้วยช่วงนี้นะครับที่ ไม่ค่อยได้อัปเดตสินค้า ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปวิดีโอนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกัน นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ นะครับสนใจตัวไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับทุกๆช่องทางที่ เราได้ทำการอัปเดตสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับขอบคุณมากมายมหาศาลพูดแล้ว <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ